เลือกเลยใส่อย่าใช้ตัวช่วย อุ้ย
อี
ต้องส่องด้วย
น่าจะเป็นเนื้อปลาแซลมอนแว่นฉันอยู่ไหน อุ้ยว้าว
เส้นอุด้งซ้ายหรือขวา อะไร
กะหล่ำของเบลมาดูชัดๆกะหล่ำปลีชัดๆเลยเนี่ยเบลมาจะหยิบเลยนะหนึ่งสองสาม สาหร่ายชัดๆเลยเนี่ยเบลมากำลังคำนวณอยู่
เลือกอะไรก็เลือกไปเถอะ
ซอสเทริยากิและนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เวลมามีจากที่คำนวณแล้วเวลมาจะเริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะจะเริ่มจับตัวกับเส้นเป็นก้อนโดยเขาเรียกปฏิบัติการนี้ว่า
นี่ทำอะไร
เฮสเซอร์อเล็ก เวลมาจะเริ่มจากการหั่นก่อนนะคะเวลมาจะเริ่มหั่นจากบางๆอย่างนี้นะจ๊ะ เออเป็นไงโอ้ย
ไม่เห็นบางเลย
การเอาเส้นขึ้นหลักการทางวิทยาศาสตร์เขาจะใช้ชื่อเรียกว่า Forest Ten Astylasis ทำอะไรไม่ได้เวลมาก็ผัดลูกเดียวล่ะค่ะเวลมาใส่ปลาฟากัสเทคนิคนี้มาจากภัตตาคารออลาจากเชฟฟอรังกรัวซังซัง พงอลองซัง ความรู้สึกนี้เรียกว่าอร่อยอร่อยจริงๆจ้า
หวานอยู่นะ